สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว วันนี้นะครับก็จะมานะครับรีวิวนะครับรีวิวนะครับ รถนะครับ Mazda สองนะครับเกียร์ออโต้นะครับปีสองพันสิบสอง เป็นรถบ้านแท้นะครับรถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ภาพรวมก่อนนะครับ รถก็จะประมาณนี้นะครับยางก็ยังใหม่อยู่นะครับยางยังใหม่อยู่นะแต่หนวดกุ้งยังเหลือนะครับยางใหม่อยู่นะครับภายในสวยครับภายในสวยอ้าวลืมนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นะครับดูภายในเลยครับดูภายในเลยครับ ถ่ายภายในเลยครับเลขไมล์ด้วยนะครับถ่ายเลขไมล์ด้วยเลขไมล์อะไร เลขไมล์เนาะอ่าถ่ายไปเลยครับถ่ายภายในเลย ถ่ายเลยนะครับถ่ายเลยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยเปิดประตูข้างหลังเลย ข้างหลังเลยอ่ะ ครับถ่ายไปเลยนะครับถ่ายไปเลย ข้างบนด้วยนะถ่ายด้วยนะ ได้ ข้างหน้าด้วยสากข้างหน้าด้วยไป สากไปสากข้างหน้าด้วยนะครับ ไปเลย อ่ะพอแล้วนะ รถตะเข็บเดิมนะครับรถตะเข็บเดิมนะครับนี่นะครับตะเข็บ ดูได้นะนะครับตะเข็บเดิม นะครับตะเด็บเฮ้ยตะเข็บนะครับตะเข็บพูดผิดนะตะเข็บเดิมนะครับรถไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ เข็บคว่ำนะ ดูตะเข็บข้างหลังนะครับ เห็นดูตะเข็บทั้งสี่บานเลยครับ ครับตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บเดิมนะ ดูตะเข็บฝั่งโน้น ฝั่งนี้มา ตามมาครับ ตะเข็บ ฝั่งนี้ อ่ามาเลยข้ามมาฝั่งนี้ ครับตะเข็บเดิมนะครับ นะตะเข็บเดิมนะเห็นนะครับ รถได้เดิมมากนะครับได้เดิมมาก ได้เดิมแต่เข็บเดิมอยู่ครบนะครับ ทำเลยนะ ก็ได้เดิมนะครับตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บเดิมเห็นไหมครับซูมมาครับซูมมาเลย เดิมนะ ดู ฝาท้าย ก็ นะครับ ประมาณนี้ครับข้างหลังก็สะอาดอ้านนะครับ นะทางนี้นะนะ นี่นะครับ บนนะครับตะเข็บเดิมยังอยู่นะ อ่า แม่ยางอะไรมีครบนะครับเดี๋ยวแม่ยางอะไรมีครบนะแม่ยางอะไรมีครบนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่อง เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลยนะครับตามดูเครื่อง ห้องเครื่องนะ มาดูห้องเครื่องกันเลย ห้องเครื่องก็ยัง สวยๆอยู่นะครับห้องเครื่องนะ เตรียมนะ ห้องเครื่องนะประมาณนี้นะครับห้องเครื่อง นะครับ มาด้านะมาด้ายังอยู่นะมาด้านะครับ นี่ครับนี่ก็มาด้านะ มาด้าฝั่งนี้ก็มาด้ายังอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะครับฟังเสียงเครื่องดูนะครับ นะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดู สตาร์ทเครื่อง เสียงเครื่องก็ประมาณนี้นะครับเตดัง ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไฟหน้าใช้ได้หมดนะครับแล้วก็ไฟ อะไรนะข้างล่างน่ะเห็นไหมครับข้างล่าง
ตัดหมอก
ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวหมดนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดหมดเลยนะครับ ก็ เอาเครื่องเงียบๆนะครับประมาณนี้เอาเครื่องเงียบๆประมาณนี้นะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับมาดูได้นะครับ นะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ นะครับไม่มี ไม่มีควันไม่มีไอนะครับรถ เครื่องดีมากนิ่งๆนะครับ รถบ้านแท้นะครับเครื่องนิ่งเลยนะครับ เครื่องประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็ วิทยุ ใช่เครื่องเล่นเครื่องเล่นเอเอ นะครับยินหมดนะนะครับ นะวันนี้นะผมเปิดไฟไว้อยู่ตรงนี้ นะ นะ เครื่องเล่นใช้ได้ปกติเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ ถอยนึงถอยถอยไปถอยไปนิดนึงถอยไปนิดนึงครับ ก็ ประมาณนี้นะครับรถก็ เป็น Mazda นะครับ Mazda สองนะครับปีสองพันสิบสองเกียร์ออโต้เฮ้ยมาโอ้นะครับ รถ Mazda สองนะครับปีสองพันสิบสองเกียร์ออโต้เครื่องพันห้านะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับเติมน้ำมัน อี สิบ เก้าห้า เก้าหนึ่งได้หมดนะครับเบนซินก็ได้ นะครับรถภาษีหกเจ็ดนะครับ อ่าธันวา ธันวาหกเจ็ดนะครับธันวาหกเจ็ดนะ รถพร้อมใช้นะครับหน้าตาเดิมนะครับ หน้าตาเดิมนะครับรถสวยสีสันสวยงามครับ แสนสวยงามครับรถสวยมาก ราคานะครับก็เปิดที่หนึ่งแสนเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าพันบาทนะครับ สนใจนะครับต่อรองราคาได้นะครับ รถจอดอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับราคาหนึ่งแสนเก้าพันบาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามานะครับเบอร์โทรศูนย์ หก สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ หก สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า หรือนะครับหรือเข้าไปทักสอบถามในเพจได้นะครับเพจอ่า ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับจังหวัดนครพนมนะครับมีรูปผมอยู่ในนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองทักโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับทักเข้ามาเพจได้นะครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย